อุ้ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้หนูก็จะมาเล่น Roblox นั่นเอง กับคุณเพื่อน เนี่ย เจ้าเป็นใคร โอ้รายการคุณคุณ อืม บ้านหลังที่สิบเอ็ดมีโรงแรม โอเค เดี๋ยวไปเข้าฉากแป๊บนึงเออ อืม โอเค เดี๋ยว ไป เช่าค่ะ โอเค โอ้เขาได้แล้ว อันนี้เพื่อนเราเองนะ เอ้ย อย่า เบคอนหญิง เดี๋ยวให้มันออกนอกแบบไปเลย ใครเอ่ยตามเข้ามา เอฟ ซี อีกแล้ว โอ้เราเน้นแมวนะวันนี้ ซื้อ ซื้อ ฮะ อ่ะแป๊บโอเคเสร็จแล้วไป บ้านหลังที่สิบเอ็ด สำหรับเด็ก มาเช่า โรงแรมค่ะ มาเช่าโรงแรมค่ะ เฮ้ อิงนอง มาเช่า มาเช่าโรงแรม อืม เหลือไม่ให้เช่า นี่เจ้าของบ้านใช่ไหม
ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่ามือถือที่เก่ามากๆเนี่ยจะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นทางฝั่งมือถือระบบ Android ที่หลายๆคนใช้เนี่ยจะต้องเป็นตั้งแต่ Android เจ็ด นะครับถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะครับ ฝั่งของคนที่ใช้งานมือถือ iPhone นะครับต้องเป็นเวอร์ชัน iOS สิบสี่ นะครับถึงจะใช้งานแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้นั่นเองนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับถ้าไปติดต่อที่ไหนก็บอกไปอัปเดตเวอร์ชัน Android ทำไม่ได้แล้วนะครับให้คนนั้นเข้าใจนั่นเองครับว่าต้อง ใช้งาน เพราะถ้าเราอยากรู้ว่ามือถือที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ นะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือนะครับ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาเรื่องนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับในนี้เนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับมือถือของเรานะครับถ้าอยากรู้ว่ามือถือของเราเนี่ยเป็นระบบอะไรนะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นเวอร์ชันสิบสี่แล้วนั่นเองนะครับ เมื่อกดไปที่ แล้วพบว่าเวอร์ชันต่ำกว่า Android เจ็ดนะครับในขณะที่ ได้เลยนะครับและแน่นอนว่าถึงเวลาที่เราไปที่นะครับน้องพนักงานที่ย้ายข้อมูลของเราแล้วครับโดยเฉพาะแอปพลิเคชันไลน์ที่จะย้ายข้อมูลกลับมานั่นเองครับย้ำกันอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะว่าข้อมูลนะครับรีบไปดูเครื่องใหม่นะครับแล้วย้ายข้อมูลกลับมาที่เก่านะครับเพราะที่แอปพลิเคชันไลน์ นะครับข้อมูลไปนั่นเอง ได้แล้วนั่นเองครับ
โอเค โอ้ ขอโทษนะที่ไม่ค่อยพูดอะไร คือห้องมันแคบมาก เดี๋ยวก่อนนะ อู้ อันนี้เหมาะกับเรามากเลย ขอบ
เขียนเหมือนการ์ตูนเลย
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ยฮะฮะ
อ๋อ ครับ ขอบคุณ <laughs> ตกใจหมดเลย <coughs> จ้ะ แน่ ออกไป ไปเข้าห้องน้ำไป ขอตัวไป โอเค งั้นก็ขอตัวไปซื้อของก่อนนะคะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง จะไปด้วยไหม จะไปด้วยไหม ถ้าไปด้วย ปุ้ม เป็นของผู้ใหญ่ เป็นของผู้ใหญ่ อ่ะแล้วก็เศษรถออกมานี่เจ้าหนูเล่นลูก เล่นลูกบอลไม่ระวังเลย เออเสียมารยาท ขอหารถก่อนสิคะ ขอหารถก่อนค่ะ มิว เมียว นี่รถกระบะไปเลย ขึ้นมา อ่าฮ่าฮ่าฮ่า นี่นี่อย่ามาโยนลูกบอลใส่รถซิ นี่ ไม่มีมารยาท นี่เพิ่มความเร็วไปเลย เว้ย อะไรเนี่ย เอือ ไปทำอะไรกันซื้ออะไรอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ยำ ยำ อ่า เสือ สำหรับเด็ก เมียว เดี๋ยวเขาพาไป เอาต้องการนมให้เมียวด้วย เออ อืมฉันอ่านออกนะ No อย่ามาโรคจิต ของฉันไม่ต้องมายุ่งเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้หญิงขี้ยุ่ง อ่าฉันขอซื้ออันนี้แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ได้ เอาโคลาสักอันแล้วกันนะ เอ้ยอย่าอย่า ป้าคุณผู้หญิง no มานี่ มานี่มานี่ออกไปฉันจะได้คุณเฮ้ยออกไป ออกไปไปแย่งเพื่อนฉันทำไมมาแย่งเพื่อนฉันทำไมฮะมาแย่งเพื่อนฉันทำไมมาแย่งเพื่อนฉันทำไมฮึบนี่ เอ้ย อ่าเอาน้ำเปล่าสักหนึ่งอันแล้วกันนะ ฮึบ หยิบน้ำก็ไม่ได้ ฉันต้องการแอปเปิลกล้วยแอปเปิลนี่ของบิโอต ค่ะ โอเค นี่เออขับรถไม่เป็นไม่ต้องมาขับ เอ้ยป่านนี้เขาไปเที่ยวกันละมั้งเอือ อ่าต้องรีบไปบ้านนั้นด่วน มาแล้ว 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 มา ทีนี้อะไรอ่ะอ่านว่า เอื้อเอื้อเอื้อจมจมจม อ่ะเข้าวัดกัน ไม่ใช่เข้าโรงแรมกัน เอ้ย อืมอืม อ่าเฮ้ยมีคนอยู่ไหม ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม ไป แล้ว มั้ง ฉันรู้ฉันรู้เขาไปไหน ฉันรู้เขาไปไหน โอ้เพราะฉันคนเดียวสิฉันไปส่วนเธอ เอ๊ เชิญมา ตามสบาย ฉันจะขับรถคันนี้ ขึ้นมา ขึ้นมาสิ เอ้ยป้าเขายังไม่ออกจากมีบโดนและบ้านเขายังอยู่ ไม่ฉลาดเลย เอื้อเออ นั่งเลย เออพูดผิด เมื่อกี้ยังเจอเขาอยู่เลยนะ อ่า นี่เห็นไหมเขาต้องไปฝั่งนู้นแน่ๆนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซะด้วย เออ ไม่เป็นไรหรอกเราแค่มาเช่าโรงแรมเราไม่ได้จะไปเที่ยวกับเขาแล้วเราอยู่แล้ว อู้คิดเออ เอาเขาน่าจะโกรธเราแล้ว เที่ยว ไปเที่ยวไงจะสงสัยอะไรฮะ เจ้าอยู่ไหน โอเคครั้งเดียวก็ได้นะ อุ้ยเราจะพุ่งหน้าไปเที่ยว อุ้ย แล้วเขาไปเที่ยวไหนกันแน่ เหยื่อ <coughs> เราจะไปตั้งแคมป์กันนะทุกคน เฮ้ย เราไม่ได้จะมาที่นี่นะจะบอกให้ เราจะเลี้ยวไปฝั่งนู้นเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม มีคนอยู่แน่นอน จอดรถไปดิเอ้ยรถรถโอเค เออจอดจน อุ้ยไอ้ท่าเดอะทำไมท่า โอเคไปอยู่ที่นี่นี่แหละอุ้ย นำนำนำ ที่นี่นี่แหละ เอ่อ เอ่อไส้เอ่อ อะไรนะ มัชเมลโล่อยู่ไหนอ้ามัชเมลโล่อยู่ดิอุ้ย มา ก็ไอเขาไป เอาไปสิ ไม่เอา จะเอาไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวฉันไม่อยู่ด้วยเลยเอาไป เฮ้ย โอเคเก่งว่ะอุ้ย นำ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  นำ วันนี้วันขยะเร็วทุกคน โอเค ปิ้วเสร็จแล้ว ฮ่า เอ้ย นำ ยำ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  ยำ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  ยำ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  อ่ะก็ เอาอ่าฮะทุกคนก็ขออนุญาตตัว ก็ขออนุญาตไปเข้าน้ำเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอเคขอตัดต่อเอาล่ะแล้วก็เข้าห้องน้ำเสร็จอันเป็นเรียบร้อยนะทุกคน แป๊บนะ นี่ ล่าท้าผี <laughs> นี่คือความลับที่เรา จะหามานานแล้ว ฮึบพึบตรงนี้ไม่ใช่ ไอ้เราได้สิ ทางตัน มันอยู่ทางนี้ตั้งห้า ว้าว คิดอะไรดีๆออกแล้ว อ่าฮะ มาเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ มันต้องมีทางให้เราเข้าไปอีกสิ ต้องกดแถวๆนี้ดู แล้วมันจะ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่หรอก ติเดี๋ยวไปไหนไปไหน <laughs> เราเคยสงสัยมาเยอะมากเลยว่าที่รับรับมันอยู่ มาเร็วๆนี่ กว่าจะหาเจอ อืม อืม รู้ไหม ที่นี่ สวยมาก รู้ไหมที่นี่สวยมาก เอาจะตกใจทำไมอ่ะ ไม่ เราไม่อยากเล่น จะเชิญเราทำไมอ่ะ เดี๋ยว อัปเดตวาดความเร็ว เข้ามานี่สิ เออเออ มาตกแต่งที่นี่กัน ที่นี่ ละ ที่เราจะมาพัก อะ ได้ โอเค ทุกคนอย่าเพิ่งดู โอเค แมป Brookhaven มัน มันหลุดก็เลยมาเล่นแบบนี้แทน โอเค คุณผู้ชม รับ นี่ อันนี้คุ้นเคยมากมากมาก เฮ้ย ฮึบ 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 ว้าว สวย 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 ว้าว ว้าว เอา ว้าวเหรอ ฉันชอบสิ ว้าว อันนี้สมจริงมากทุกคน ว้าว คุณทำได้เหมือนมาก ผมชอบ ว้าว อันนี้อะไรอะ เอ้ย ไม่น่าใช่นะ วิ วิ เออ อะไรของมันอีกเนี่ย แล้วเพื่อนเราเลิกเล่นยัง ครับ <coughs> โอเค เราก็ได้ทำการเข้าตา เพื่อนของเรา ไม่เห็นรอเลย ไม่ ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เห็นรอเลย งอน งอนและ ไปเองก็ได้ไม่ต้องรอ กด กดแล้ว ยังไงเพื่อนเราก็จะไม่รออีกเลย ทักไปว่า สวัสดี อ้าว อ๋อ นึกว่าถูกทิ้ง ผมอะเซียนอัปปี้ <laughs> แน่จริงก็ตามไม่ได้สิ เจ้าชุดเหลือง <laughs> เอออันนี้ง่าย easy man เขาไม่รอเราจริงด้วย โอเคก็งอนอันเป็นเรียบร้อย เดี๋ยว เขาไม่รอจริงด้วย เออ เอา มานี่ได้ไงอ่ะ อ่ะ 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 ไง วิบ นึกว่า จะ ไม่ รอ นึกว่าจะไม่รอนะเนี่ย เอ้ย เอ้ย หายไปไหน อ่า เล่นไม่ได้ อุ๊ย ไม่ใช่ดิ ฮึบ ความพยายามอยู่ที่ไหน เออ อืม เขาทำเพื่ออะไร ทำเพื่อความยากหรือเปล่า ไปเร็ว อ้าว วี <laughs> อ่าทุกคนแต่งตัวเป็นยังไงเหรอ ขอแอดมาได้นะ รับทุกคน แต่ว่าเพื่อนจะเต็มแล้วสิ รับทุกคนหมดเลย ผม คือใครอยากแอดก็แอดได้ รับทุกคน แต่ต้องบอกด้วยว่าชื่ออะไร วี เฮ้ย กุ้ง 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 <laughs> โอ้โห เอือ เอือ เอาเล่นมาถึงนี่ไม่รอแล้วเหรอ ไม่รอจริงเด้อเดี๋ยว โอ้โห อันนี้ง่ายๆ อันนี้ง่ายๆ นี่อย่าเดินทางสิ ฮึบ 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 เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น Oh no Oh no คิดก่อน เฮ้ย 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 เล่น อัน อื่น กัน มัน อ่า มันไม่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi งั้นเหรอ ฮึบ โอ้ออกไปเล่นอันอื่นแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่า เออ อืมเล่นอันนี้เถอะโอ้ไม่เอาไม่เอา นี่เล่นอันนี้ดีกว่า โอ้เดินเร็วหน่อยนะ มาไปเชิญเพื่อนเรากัน มาช้าจัง มาช้าจัง เฮ้ย คุณเป็นอะไรเอออะไรของมันอีก มันทุกข์ทรมานแค่ไหน ฮะ มันทุกข์ทรมาน งั้นก็ ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บาย